สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Annieonearth ค่ะ ตอนนี้
เรา จัดไปมึงเอาผิดคิว อันนึง
เช้านี้นะคะเราก็ออกกันมาเช้ามากๆเลยนะคะ นี่ดูอันนี้ก็ยังไม่ค่อยตื่นเลยนะคะ แต่ก่อนเดินทางไกลเนี่ยเราก็เลยพากันมาไหว้ครูบาก่อนนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
โอ้โหทุกคนคือหนาวมาก ตอนนี้คือแบบเป็นเป็นหมอกเลยนะ หนาว อันนี้เราก็คือ มาพักรถนะคะ คือแบบเช้ามาก
มันมีหมอกไหม
มี
ตอนนี้เรากำลัง
จะไปแม่ฮ่องสอน ทุกคนคือบรรยากาศระหว่างทางเราอาจจะไม่ค่อยมีให้นะคะ คือมีวิวนิดหน่อยเพราะว่า อันนี้หลับตลอดทางเลยนะคะ และตอนนี้คือแบบเรากำลังอยู่ที่กิ่วลมนะคะ ตุ้ยขับรถเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้คือเรานั่งตากแดดอยู่ ชัดเจนมากว่าตากแดด เพราะว่าเพราะว่าหนาวมากนะคะ เราก็มาถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ ตั้งแต่ที่แบบตุ้ยกำลังขับรถแล้วก็เห็นเออ หลังคานะคะ อันนี้ก็รู้สึกดีใจมากนะคะ เพราะว่าทางเนี่ยถือได้ว่าโหดจริงๆ แต่ว่าด้วยความที่เรามาถึงก่อนเวลานะคะ เราก็จะมาหาอะไรกินก่อน ซึ่งทุกคนเรากำลังจะกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มองวิว นี้คือสวยมาก แล้วก็เห็นที่เขาพายเรือกันไหมคะอ่ะพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาพายแน่นอนค่ะ แต่ว่าตอนนี้หิวมากนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะขอตัวไปทานข้าวกันก่อนค่ะ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงที่พักเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในเต็นท์กันค่ะ ที่พักของเรานะคะมีชื่อว่ามีโวนะคะ ซึ่งเป็นคำว่าบ้านรักไทยภาษาจีนนั่นเองค่ะ
ส่วนฉันเหรอ เงี้ยชี้ตัวเองแล้วก็จะเอ๋
โอเค
แล้วก็หัวใจ
เต็นท์สั่น
เขาคงจะทั้งตัวแล้วกัน ไอ้ตรงวงเนี่ยมึงวงช้าๆหน่อยอย่างเงี้ยมันจะแบบเออครบจังหวะ โอเคเลยเต้นไปแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ลืม
หลับตื่นมาลืม
เดินจากที่พักเรามานิดเดียวนะคะ ก็จะเป็นถนนคนเดินค่ะทุกคน นี่คือสวยมากนะคะ ตลอดทางก็คือจะมีไฟแบบนี้ อันนี้เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปกันอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าถนนคนเดินตอนกลางคืนเนี่ยมีอะไรบ้างก่อนที่เราจะกลับที่พักไปทานหมูกระทะกันค่ะเราก็ได้ทำการเปลี่ยนคอสตูมใหม่นะคะ <laughs> ชุดนี้เพื่อมาถ่ายกับไฟโดยเฉพาะนะคะล่าสุดเพื่อนๆช่วยค่ะ
เอาใส่ในถ้วยนี้หรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวหนูม้วน อ๋อม้วน ม้วนโรตีค่ะ อ๋อค่ะ
ว่าไงจ๊ะ โอ้ ควันขึ้นหน้าแบบ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อุ้ย
เสื้อไอ้นี่เป็นรู กินแล้วกินแล้ว
เออติดแล้วดิก็สะกิดไฟมันเข้าหน้า
มาใครลูกเสือ
ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่กันที่ค่ายลูกเสือค่ะ ใช้วิชาทั้งหมดที่เคยเรียนมานะคะ
พอละได้ละได้ละ
โอเคแล้วล่ะ ไฟลุกขนาดนี้
ได้ละได้ละได้ละไม่ไม่ฝั่งนี้ไม่ได้ฝั่งนี้ไม่ได้โทรศัพท์ไม่แล้ว
ระวังระวังนะ
ได้ไหมได้ไหม
โอเคหนูเก่งมาก
โอเค
โอเค
เดี๋ยวมันก็ติด
เดี๋ยวทานก่อนนะคะ
น้ำจิ้มเผ็ดอ่ะ แซ่บมาก
อืมน้ำจิ้มอร่อยมาก
อันเนี้ยอันนี้ก็อร่อย อะไร ขอบคุณค่ะ
แลกมาด้วยโบท็อก ขอค่าฉีดโบท็อกด้วย ละลายหมดแล้ว ทุกคนคะเราก็จะมาปิ้งมัชเมลโล่กันค่ะ
สามล้อที่มันอันนั้นน่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะนอนกันแล้ว โอ้ นี่ไฟอยู่ข้างบน ตื่นแล้วนะคะทุกคน ง่วงมากเดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศรอบๆคือเวลาที่เราตื่นนี่คือตีห้าแต่ก็กิ้งไปกิ้งมาจนตีห้าสี่สิบนะคะ เต็นท์เราก็จะเป็นแบบนี้ยกสูงขึ้นมา
ห้องน้ำที่นี่คือโอเคมากเลยทุกคน มีทั้งน้ำอุ่น ชักโครก แล้วก็สายฉีดคือ คือเป็นห้องน้ำที่ดีเลยค่ะ
เราจะแต่งหน้ากับช่างเฟิร์นอีกแล้ว ปะ เสร็จแล้ว นี่คือ finish look ของเราในวันนี้ เช้านี้นะคะทุกคนวิวคือหลักล้านมากนะ ดูหมอกสิเนี่ย แล้วพระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นอีก จริงๆ ถ้าพูดนี่ควันออกปากเลยนะ แต่ว่าแบบ รู้สึกว่าคุ้มค่ามากกับการที่มาเห็นหมอกในยามเช้า เป็นไงบ้างคะวันนี้หนาวไหมคะ
วันนี้ก็ค่อนข้างหนาวมากเพราะตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะ
เรากำลังจะไปขึ้นเรือกัน
เดี๋ยวกูนั่งตรงนี้ เดี๋ยวกูถ่ายรูปให้ก่อน
โอเค
สวัสดีทุกคน
อ๋อ เข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ ขอบคุณค่ะ โอเค ฮัลโหล ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันแล้วนะคะทุกคน ฮัลโหล เพื่อนๆพร้อมกันมากเลยนะคะ คอสตูมวันนี้คือแบบ เป๊ะปัง Let's go เขาสอบเรือแล้ว
เพื่อนๆก็ช่วยกันถ่ายรูปคอนเทนต์กันสุดฤทธิ์นะคะ
หันไปทางโน้นบ้างดิอีกฝั่งหนึ่งอะ เฮ้ย
โหสุดยอดเลยอ่ะ ดีเนาะ
ชอบเส้นอันนี้มากเลย มันแบบเหมือนวุ้นเส้นที่หนากว่าวุ้นเส้นหน่อย
ที่บ้านรักไทยนะคะ เป็นที่เที่ยวที่สวยมากนะ เป็นอะไรที่ครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยควรมามากๆเลยสำหรับแอนนี่นะคะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะเช็คเอาท์แล้วก็เดินทางกลับเชียงใหม่กันแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นี่ด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามแอนนี่ทาง ไอ จี ตรงนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ขากลับนะคะ อันนี้ก็มาฝากท้องเป็นร้านอาหารที่แบบอยู่ระหว่างทางนะคะ อร่อยมาก อันนี้มากินสองรอบแล้วเนี่ย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย